Ain't no sunshine when she's
โอเคก็กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็พบกับช่อง PG เช่นเคยนะครับผมอยู่ในเกมโลกเหมือนเดิมครับผม เกมโลกนี้คือเป็น EP ที่2นะครับผมสำหรับเกมนี้นะครับโอเค ผมก็ วันนี้ผมจะมาแบบทดลองดาว AI เนี่ย ว่าแบบมันโหดสักแค่ไหนอะครับ ก็ประมาณนี้เลยโอ้โห ดูเห็นแบบเป็นเส้นเป็นเส้นเลย ก็ มันเหมือนอะไรสักอย่างผมว่ามันเหมือนโปเกมอนนะเนี่ยคุณดูให้ดีเนี่ยไข่โปเกมอนอ่ะ นั่นแหละเพื่อเจอไปเรื่อยโอเค ก็ อาวุธที่เราจะทำการ ระเบิดดาวนี้นะครับผมก็จะเป็น ลองเอาไอ้ลูกเนี้ย ก็คือ EP ที่แล้วคือลูกนี้มันค่อนข้างที่แบบโคตรแก๋วเลยอ่ะทีนี้มันจะเด้งออกมาหรือว่าไง เอาเฮ้ย อ๋อไม่เด้งออกท่านผู้ชมมีการแบบเกาะ อันนี้ด้วยอ่ะ เฮ้ยมันมีที่ป้องกันนี่หว่า เฮ้ยจะระเบิดยังไงเนี่ย โอเค งั้นเราก็ต้องใช้แบบ นิวเคลียร์นะท่านผู้ชมโอเคนิวเคลียร์กัน เจาะไปตรงกลางเนี่ยแกนมาเลย ไงมั่งไงมั่ง โอเค ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้ย
2 hours later.
โอ้ย เป็นไงล่ะครับ อ้าวเฮ้ย เดี๋ยวนะ ไม่มีอะไร แบบว่าไม่มีอะไรแตกอะไรสักอย่างเลยเกาะมันไม่แตกอะท่านผู้ชม โอเคเราต้องลองแบบว่า อะไรดีเอ่ย นี่อะไรอะ ผมลองแล้วหรือเปล่าอาวุธนี้หรือว่ายัง EP ที่แล้วน่าจะยังไม่ลองนะท่านผู้ชมคืออะไร เฮ้ย โอ้โหมันเป็นเลื่อยเหรอครับท่านผู้ชม ดูดิ เพื่ออะไร อ๋อ เหมือนมาผมมาเล่นอะไรตรงเนี้ยเล่นอะไรของผมเนี่ย
น่ะ เหมือนมึงเหวออะ
โอเคก็ อันต่อไปผมจะใช้อันนี้ไทยละกัน อุลตร้าแมนเหรอครับเนี่ยดูดิคุณดูกรอบนะมันเหมือนอุลตร้าแมนไงไม่รู้อะ หรือว่า ผีหรือเปล่าอะ หน้าโคตรคุ้นอะแบบต่อยโลกเหรอ โอ้โห ทะลุครับผมทะลุอะ ทะลุเกราะท่านผู้ชมคิดดู นี่อะไรอะปลาไหลเหรอ โอเค ผมขอใส่ปลาไหลเข้าไปในรูเลยละกัน ไหนมีการพ่นไฟอะ แตกไหมแตกไหมเหรอ ฮะ พ่นแค่นี้แล้วก็จากไป เก่งเกิน โอเคคุณเห็นด้านในไหมครับเดี๋ยวผมจะซูมให้นะนี่คือนี่แหละผมต้องการมันระเบิดท่านผู้ชมด้านนี้ระเบิดคือเกาะมันพังอ่ะเกาะมันไม่มีเกาะอีกแล้วอ่ะ โอเค เห็นก็พูดกันแบบนี้นะแต่ว่าไม่รู้จริงหรือเปล่าเดี๋ยวลองกันโอเค นี่จำความเดิมตอนที่แล้วได้ไหมครับว่าผมจะยัดแตงโมเข้าไปโอเคเนาะ นี่หวยรูนี่ไหมโอเค แตงโมจะช่วยเราได้ไหมมาดูกัน ท่านผู้ชม ไป โอ้ย นี่ อ้าว อ๋อลูกเดียวไม่พอท่านผู้ชมแต่ผมจะเอาหลายๆลูกเลยอุ้ย แตงโมผมแตกแทนอ่ะโอเคจัดไป มา หลายๆลูกท่านผู้ชม ไปกินเอาไปกิน เลย เข้าไปดิเข้าไปดิ ดูกันว่า หุ้ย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  หุ้ยแตงโม ทำลายแกนโลกได้ท่านผู้ชม แต่อันนี้คือไม่ใช่โลกนะมันเป็นแบบคล้ายๆโลก AI อ่ะโลกหุ่นยนต์อะไรพวกเนี้ยครับ โห ก็แรงไม่เบานะครับแตงโมของผมเนี่ย มาต่อไปก็แบบ ทำการแบบ ใช้ในการฟ้าผ่าผมจะเสพให้ดูโอเคจัดไป โหโหโห โหหูดับเลยเนี่ย
น่ะ เหมือนมึงเหวออะ
โอ้โห หูดับท่านผู้ชมบอกเลย อย่าไปลองกันนะถ้าใส่หูฟังแล้วแบบ มีการใช้แบบ ไอ้พวกเนี้ยนี่เนี่ยไอ้ฟ้าผ่านี่อย่าไปลองกันเลยหูแตกบอกเลย นี่ ผมจะใช้เลเซอร์ลำแสงยิงเข้าไปในแกนโลกของมันนะครับผม เฮ้ยอันนี้ได้ไหม หรือเปล่าหรือว่าไงเฮ้ย เฮ้ย ทีเดียวท่านผู้ชม มันแรงนะเนี่ย มันแรงอยู่นะครับแบบว่ามันไม่ได้แบบ มันไม่ใช่เป็นเลเซอร์ที่สามารถยิงระยะไกลได้นะโอเค ผมจะมา reset ใหม่แล้วกัน ชึบ ตี จะลองดูแบบเอาน้ำแข็งอะเขาบอกว่าน้ำแข็งทะลุได้นะ เจาะไป เฮ้ยเริ่มร้อนว่ะ เริ่มร้อนท่านผู้ชม ไงล่ะครับ พอมันแตกนะครับก็ให้เราเอ้ย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ โอเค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  ไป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 ผมจะแบบทำการส่งนิวเคลียร์ไปเยอะๆเลยเอา ไปกินเอาไปกินเอาไปกินนั้นๆ ตี ตีเป็นไงล่ะครับ เอ้ยเดี๋ยว โห โห มันเกินไปไหมท่านผู้ชม เดี๋ยว ปิ้ว อันแน่ ปิ้ว หยุดเถอะโอ เค ก็ผมทำการส่งแบบ ผมมีฐานทัพอยู่ที่แบบอเมริกานั้นโอเคผมจะทำการแบบ ยิงไปหมดเลย100 ลูกเนี่ยเอา1,000 ลูกไปเลยเอา โอเค ดูดิ บอกเลยว่า นี่แหละ เอาไงครับ โอ้โห โอ้โห โอ้ เฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยมันคืออะไรอะท่านผู้ชม เฮ้ยเดี๋ยวดิอะไรวะเนี่ย เฮ้ย เหมือนมันเป็นมวลสารของดาวของเขาไหมหรือเปล่า
น่ะ เหมือนมึงเหวออะ
ผมจะยิงลำแสงน้องมดนะครับผมตั้งชื่อให้เป็นแบบ ยานอวกาศน้องมดนี่เลย เขาว่า คือยิงทุกดาวระเบิดหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าลองไปก่อน เดี๋ยว EP 3ผมจะลอง กับดาวอื่นมาด้วย ผมจะลองให้ทุกดาวเลยอ่ะจะบอกไว้ให้ว่าที่มันมีในเกมเนี่ยผมจะลองให้ทุกดาวเลย ว่าแบบดาวไหนแบบแข็งแกร่งที่สุดนะ เอาเฮ้ย เดี๋ยวดิ โอเคทางนี้แล้วกันมาเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เขายิงผิดด้านอ่ะโอเค ก็ต่อไปครับผม ปึ๊บปึ๊บ อะไรเหรอ มีอะไรน่าตกใจหรือว่าไง แค่นี้เหรอ ตลกหรือเปล่าหรือว่าไง อะไร โอเคก็เข้าใจเขาอยู่ว่ามันมีเท่านี้เนาะ บอกเลยสุดจริง นี่ดู แก้วแค่ไหน มา ผมจะลองอีกอย่างหนึ่งเลยกับดาวนี้นะครับผมจะใช้อันนี้แล้วกันโอเคนี่เลย เป็นอะไรที่ ผมอยากลองที่สุดแล้วโอเคจัดไป เอากดครั้งเดียวพอ ดูดิว่าเขาจะสามารถทำดาวนี้แตกสลายได้หรือไม่ เอาผมจะซูมให้ซูมให้ โอ้ยมีลุ้นมีลุ้นมีลุ้น ไม่ได้นะผมจะลอง สองลำเอาสองตัวเลยเอาไป สองตัวหรือสามตัวแล้วที่มันกดไปเนี่ย โอเคสองตัวครับกำลังรวบรวมพลัง นี่คือพลังรากมะม่วงนะท่านผู้ชม นี่เลย พลังรากมะม่วงผม ยอดไหม บอกแล้ว ทำได้แค่นี้เหรอเห็นไหมครับ
เป็นไงกันบ้างนะครับผมสำหรับดาวนี้เนาะ ก็ถ้า EP ที่ 3 นะครับผมผมจะทดลองดาวอื่นมาเรื่อยๆเลยที่มันมีในเกมครับผมจะพยายามลงคลิปให้แบบทุกอาทิตย์นะครับผมก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe ให้คลิปผมด้วยนะครับผม โอเคครับผม ถ้าอยากไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมเพราะบางคนบอกว่า กดกระดิ่งแล้วแบบมันไม่แจ้งเตือนอะทำยังไงเหรอครับก็ให้เราแบบยกเลิกกดติดตามนะครับผมแล้วก็กดติดตามใหม่อีกรอบนะครับแล้วก็กดกระดิ่งโอเคแล้วก็จะมีคลิปใหม่ๆก็จะมาแจ้งเตือนคุณแน่นอนรับประกันนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับผม
Ain't no sunshine when she's